สวัสดีค่ะ พบกับช่องพรหมไตรรัตน์พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า พลังงานอะไรที่จะช่วยในการส่งเสริมคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้ ใครที่รู้สึกว่าชีวิตต้นช่วงนี้มีความแบบติดขัดนะคะ ไม่ smooth ไม่ค่อยดีนะคะ เราอยากจะแบบจะทำอะไรดีที่จะเป็นการแบบขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นการส่งเสริมพลังงานในชีวิตประจำวันของเราให้เรามีชีวิตที่ราบรื่นผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ อ่ะคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะคะ โอ้คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ นี่เลยไพ่บอกเลยว่าให้คุณนะคะ เน้นไปที่การทำบุญทำทานนะคะ เป็นหลักนะคะทำเท่าที่ตัวเองทำไหวนะ ก็คือหนึ่งเรื่องของการทำบุญทำทานนะ ก็คือจะต้องทำในส่วนที่เรามีปัจจัยเพียงพอ หรืออาจจะเป็นในส่วนของสิ่งของก็ได้ นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องหนึ่งจะต้องไม่เบียดเบียนตัวเองก่อนเนาะในการที่จะทำบุญทำทานแล้วเราก็จะเกิดประโยชน์สุขได้แก่ความสบายใจ นะคะ เป็นบุญกุศลแก่ตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็เตยขออนุญาตอนุโมทนาบุญล่วงหน้าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ สำหรับใครที่เกิดวันจันทร์สามารถเสริมพลังงานดีๆนะคะ เพื่อเป็นการขจัดปัดเป่าให้ชีวิตช่วงนี้ราบรื่นไปได้ดีด้วยหนึ่งการทำทาน สามารถทำได้กับคนที่ ยากไร้นะคะ ทั่วๆไปเลย หรือช่วงนี้มีการเกิดวิกฤตน้ำท่วมอยู่ ก็อาจจะเป็นการช่วยนะคะ ในเรื่องของปัจจัยหรือสิ่งของที่ท่านสะดวก นะคะ ในการช่วยนะคะ ปัญหาอุทกภัยให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะอ่ะช่วงนี้จะดีมากๆ แล้วมันจะช่วยให้คุณส่งเสริมสำหรับใครที่รองานใหม่นะคะ อยากหารายได้เสริม บุญกุศลส่วนนี้นะคะ จะช่วยให้คุณนะคะ มีหน้าที่การงานนะคะ การเงินที่ดีได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้มากเลยค่ะ หรือว่าใครที่รู้สึกว่า ไม่สะดวกนะคะ ที่จะไปทำบุญทำทานในส่วนนั้นเตยแนะนำว่าให้ท่านนะคะทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ เช่น เป็นการปล่อยสัตว์น้ำนะคะ ที่ศึกษาก่อนว่าสามารถปล่อยได้ในแหล่งน้ำนั้นได้จริงๆนะคะ ไม่ทำลาย ทรัพยากรบริเวณนั้นเนาะ อ่าสามารถที่จะทำได้นะคะอ่าส่วนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึกเลยนะคะ เริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ กับแม่หมอเตยทักไปที่แอปไลน์บ้านเขียวได้เลย โดยจะทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ได้นะคะ ตาม description ที่อยู่นี้นะคะ สามารถดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูเบอร์มงคล เบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนเบอร์มงคลใช้ได้ตลอดชีพนะคะ สามารถดูกันได้ อย่าลืมนะคะ ใครไม่พยากรณ์แต่พรหมไตรรัตน์พยากรณ์ค่ะ แมนเวอร์